เรื่องที่อยากปรึกษาคือเรื่องอะไรคะ เล่าได้เลยค่ะ
เรื่องลงเข้าโรงเรียนอะค่ะ ถ้าแม่อยากหยุดก่อนแล้วไปปีหน้าอะไรเงี้ย มันจะมีแบบผลเสียทางไหนมากกว่า
จังหวะนั้นเด็กเขาไม่อยากไปเรียน เราก็ละเมิดความรู้สึกเขาโดยการที่อุ้มแห่กระเจิงไปเลย
อุ้มไปเลย ใช่แม่ทำอย่างนั้นเลย
อุ้มไปเลย จังหวะนั้นเราเอาแต่ใจอยู่ไหม อ่ะแล้วงี้เราเรา
คือก่อนแต่
เราต้องปล่อยให้เขาไม่ไปเรียนเหรอคะ
แต่ก่อนหน้านั้นแม่
ใช่ไหม เรา เรา
แม่
อืม
แม่คุยกับเขาก่อนนะแบบคุยกับเขาว่าเออ
อ่าคุยแล้วคุยแล้วไง คุยแล้ว แต่เหตุผลของเราไม่ใช่เหตุผลของเขาไง
เออ
เหมือน
ใช่แล้วแม่ก็อุ้มเขาไปเลย
เหมือน เหมือนอย่างงี้
อุ้มขึ้นรถไปเลย
สมมติคุณเจนไม่ชอบคะน้าสมมุตินะ คุณเจนมีเหตุผลที่จะไม่กินมัน เพราะคุณเจนเหม็นไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แต่นิกกี้บอกว่ามันมีประโยชน์นั่นนั่นนู่นนี่นู่นนี่นั่น
อ่าอ่า
งานวิจัยมาให้อ่านด้วย อ่ะ ดีนะเว้ย ก็ยังไม่กิน เราก็ยังไม่กิน ดีแทบตายยังไง เราก็ยังไม่กินมัน แล้วนิกกี้ทำอย่างนี้ โดยการที่ว่าอ้าปาก บีบปาก แล้วก็ยัดคะน้าเข้าไป เรารู้สึกยังไง
อ่า ไม่โอเคค่ะ
เออ แล้วคิดว่าลูกจะโอเคไหม
ไม่โอเคค่ะ
ใช่ไง ฟีลเดียวกันเลย
เด็กเขาเขาก็เขาสับสนมากเลยว่าตอนนี้คือเขาต้องเอายังไงต่อ
มันคือทำให้คุณเจนต้องเห็นตัวเองก่อน การที่นิกกี้บอกว่า เฮ้ย ไม่ต้องไปเรียนหรอก อ่ะ จบแล้วก็วางเลย คุณเจนก็ไม่ได้อะไรเลยนะ เรากำลังทำปมหรือทำบาดแผลให้เขาอยู่นะ ในขณะที่เราบีบบังคับให้ลูกลุกขึ้นไป แล้วก็แบบไปอาบน้ำหรือแบบไป ไปแต่งตัว หรือไปดุไปตีเขาอย่างเงี้ย เออ แล้วเราก็อุ้มเขาไปทั้งชุดอย่างนั้นอะ เขามองโรงเรียนเป็นคุกอะ เหมือนแบบอยู่ดีๆก็จับกูเข้าไปในคุกอะ เรารู้สึกยังไงล่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทำแบบนี้ สมมุตินะ ไม่อยากไปเลย ไม่ชอบเลย สะท้อนอารมณ์เขาตรงนั้น ให้เขาได้รู้ว่าความไม่ชอบเรียกมันว่าอะไร อารมณ์นี้เรียกมันว่าอารมณ์อะไร ร้องไห้เลย อยากอยู่กับมาม่า เราแทนที่จะเดินสะบัดขาแล้วเดินหนี จังหวะนั้นเด็กจะรู้สึกแบบแม่ไม่รักอะ แม่ไม่ได้เข้าใจ แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ตรงนั้นกับเขาแล้วแบบไม่อยากไปเรียนเลย เสียใจเลย เอ่อ สามขวบสี่ขวบเนี่ย เขาเข้าใจอารมณ์ได้แล้ว แต่เราไม่เคยสอนเขาเลย ดังนั้นบางครั้งมันก็ต้อง เอ่อ ไม่ถูกใจบ้างเนาะ อย่างเงี้ย ไม่ถูกใจเลย ไม่ชอบเลย อยากอยู่กับมาม่า อย่างเงี้ย อืม ดังนั้นเราก็ต้องบอกเหตุผลว่า มาม่าไปทำงานนะ ป๊าป๊าไปทำงานนะคะ หนูต้องกลับ เอ่อ เดี๋ยวตอนเย็นมาม่ามารับนะ กลับกี่โมงก็ว่าไป มาม่าไม่ได้ไปไหน มาม่ายังรักหนูเหมือนเดิม มาม่าไม่ได้ทิ้งหนูไว้แล้วมาม่าแบบไม่รักนะ มาม่ารักหนู มาม่าอยากให้หนูเข้าไปโรงเรียน เพราะว่าในนั้นมีเพื่อน มีกิจกรรมให้ทำด้วย เสียใจเลย รอนะ อดทนรอนะ บ่ายสอง เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ เงี้ย ถ้าเราพูดแบบเนี้ย คนละฟีลเลยนะ เด็กจะเป็นคนละแบบ เหมือนแบบเขาก็จะพยายามอดใจรอสองโมง สองโมง บ่ายสอง บ่ายสอง เหมือน เหมือนลูกอลินอลันของโอปออ่ะ เคยดูคลิปไหม คุณแม่มารับกี่โมงคะ บ่ายสองค่ะ ร้องไห้ คุณแม่ คุณแม่มารับบ่ายสองใช่ไหม อย่างเงี้ย คือรู้ว่าเสียใจ แต่ก็ต้องอยู่ตรงนั้นน่ะ